ตักเองอ่ะ AmOrn นี่อุ้ย จะถ่ายเล่นถ่ายหัวที่ทำงานเลยแล้วก็รอตัด storyboard
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราก็ปริ้นดิ กระดาษ photo อยู่ไหน
ปริ้นเสร็จแล้วมาให้ดูด้วยจะบอกเหมียวว่าตัดยังไง
ใส่กระดาษเปล่า
เหมียวว่าทำตัวนี้ได้ไหมเอาไว้ดัด
ลงนะปาน
ที่ผมเพิ่งซื้อมา
ปานใจเย็นนะ
ปั๊บ ก็กุ้งพูดมันทำไงแก
พี่ป้าติดอยู่อ่ะ storyboard แม่ง
แล้วกระโดดลอดช่องอย่างเดียวเลย
AmOrn อย่าทาย AmOrn
เป็นไงบ้างครับ
ย้ายขอบเบิด นั่งด้วยนั่งด้วย ทำยังไงให้ฝั่งนี้นะ
กลิ่นตรงนี้แม่งขาวว่ะ
แพ้ กูเพชร
อ้าวไปไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย น้องจะบาแก้วลงมาทำลายอ่ะ โอ้ดูดิ ลงมาแป๊บเดียวหายเลยอ่ะ ไอเราก็คิดว่าหายไปไหน
มันลอยลงมาได้ไงอ่ะมันลอยเป็นไง เราคิดว่า โซฟา โอ้ยโอ้ยคุณกินหัวเราะ
เอ้ยเอ๊ะนั่นตัวอะไร
จะม่วงอ่ะ
แล้วไม่มีใครรู้เลยนะ
มือลงไอ้บ้าไม่ถ่ายหรอ มันไม่จะตกมันมันตกลงไปหรือว่าอะไร
เดี๋ยว
ไม่แขกลงไปมันจะอ้วก
YouTube
กำลังอยู่ทางแขกเลยนะเอ้า หาย
ก็กินเยอะเนาะกินเยอะแล้วกินน้ำ
เฮ้ยตาคันหู
ยิงมาได้ อันนี้ใส่ยำ